โย่ก็สวัสดีครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ใน map 99 nights in the forest เหมือนเดิมนะครับผมตอนสคริปต์ตัวนี้นะครับผมเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์แล้วก็สามารถใช้งานแบบภาษาไทยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่จะมาแนะนำนะครับผมฟังก์ชันในการใช้งานนะครับก็จะมีฟังก์ชันวิ่งเร็วแล้วก็ Jump Power กระโดดสูงนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถปรับเป็นสัก 80 หรือ 60 ก็ได้นะครับผมมันก็จะวิ่งเร็วประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถเอาไปปรับเล่นๆได้นะครับผมเป็นไม่ใช่สคริปต์ที่แบบเอาไว้ปั๊มเพชรนะครับผมส่วนสคริปต์ปั๊มเพชรพี่ก็จะแจกอยู่นะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับผมสคริปต์ปั๊มเพชรพี่ก็จะหามาแจกในเร็วๆนี้นะครับส่วนฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเป็นฟังก์ชันในการเปิดความสว่างนะครับนี่แบบไม่ใช้ไฟฉายนะครับผมแล้วก็ สามารถเดินทะลุสิ่งของได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่จะเดินทะลุให้ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอาไว้แบบว่าป้องกันตัวที่มันมีปืนมายิงเรานะครับผมก็เปิดไว้ก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับเราสามารถ teleport ไปที่ save point ของเราได้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นแคมป์ไฟก็ได้นะเราสามารถ teleport ไปได้หมดเลยนะครับและอันต่อไปนะครับผมก็คือเราสามารถ auto mine game fishing ได้นะครับนี่เห็นไหม เราสามารถตกปลาอัตโนมัติได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถตัดต้นไม้ได้ด้วยแบบอยู่ใกล้ๆระยะมันนะครับมันก็จะตัดต้นไม้ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับส่วนฟังก์ชันสคริปต์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผมก็สามารถเก็บได้แล้วก็เอาไปเติมเชื้อเพลิงได้ตรงนี้เลยนะอันต่อไปก็คือการที่เราสามารถตีอัตโนมัติรอบตัวนะครับเราสามารถตีอัตโนมัติรอบตัวได้ที่100เมตรเลยนะครับนี่เห็นไหมพอเราถือไม่ต้องถือขวานเราก็สามารถตีได้นะแล้วก็เก็บได้ด้วยนะครับ เราสามารถเก็บอันนี้มาใส่ไฟได้นะครับผมหรือว่า จะเก็บไปใส่ในตัว trade ก็ได้นะครับกินได้ด้วยนะครับถ้ามันเป็นวันใหม่แล้วมันก็จะมีตัว trade มานะครับนี่เห็นไหม พอเราได้ตัว trade มานะครับเราก็สามารถมาแลกกับมันได้นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ฟาร์มดอกไม้ฟาร์มเหรียญก็สามารถเก็บได้นะครับนี่มันก็จะ warp มาประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้แถมยังเป็นฟังก์ชันภาษาไทยด้วยนะแล้วก็อันต่อไปนะครับผมก็คือเราสามารถ auto มองทะลุหาศัตรูหรือว่ามองทะลุหาอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าอะไรนะครับผมเราก็สามารถมองทะลุได้แล้วก็ auto ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวปลูกต้นไม้ให้ดูนะครับถ้ามันก็จะปลูกต้นไม้ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้ามันมีต้นไม้ใน map นะก็ปลูกรอบตรงนี้ได้เลยนะครับและต่อไปนะครับผมเราก็มาที่เมนูตรงนี้เลยนะครับคลาสเราสามารถเลือกคลาสได้ด้วยนะครับ เป็นคลาสนี่ก็คืออาชีพของเรานะครับแล้วก็จะมีประมาณนี้นะฟังก์ชันตัวนี้ก็อาจจะยังมีไม่เยอะนะครับผมแต่มันเป็นฟังก์ชันภาษาไทยที่แบบว่าทุกคนต้องการนะครับเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมถ้าพี่ลงคลิปนี้ไปมันน่าจะอัปเดตไปแล้วนะครับเพราะว่าพี่ลงคลิปไปตอนนี้มันน่าจะลงเร็วกว่าหรือว่าลงช้ากว่าตอนที่มันยังไม่อัปเดตของ map นี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมถ้าพี่พูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย